เอาละครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับผมต่อจากรถหัวลากนะครับผมสวัสดีครับนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ BB Gamer 1994 โน2ก็พอผิด
โอ้ขอบคุณครับ
BB อะโน2ผมไม่มีนะผมโน1ครับผมไป
<chuckles> โนหนึ่งครับโนหนึ่ง
โน 1เพราะว่าโดนค้อนเมียฟาดไปครับผมหัวโนเลย
ช่อง <chuckles> อ๋อไม่ใช่โนอย่างนั้นใช่ไหมครับโนอีกโนหนึ่งใช่ไหมครับหัวหน้า
หัวโนครับผม
โอ้แจ๋วครับ <chuckles>
วัดดีนะครับตะกี้พอผมก็ขับรถรุ่นนี้แล้วแม่นบอกตะกี้นะสิ่งให้เทคนี่นะ ไปครับผมรับทรายนะครับวันนี้เราไปรับทรายเช่นเคยนะครับผม เส้นนี้เนาะเส้นนี้ เออเป็นอย่างนอบัดนี้ ไผนอพ่อหนาไผนอคือนาสะเทือนรถไฟ วัดดีลูกพี่โอ้วัดดีครับติดตามทางเฟซครับขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องหัวหน้าโอดบ่ ล็อกลูกมีบ่ครับพันนี้
อือฮึ มีแหล้วเนาะ
บ่โอ้ยขอบพระคุณหลายๆสำหรับล็อกลูก ขอสิ่งเดียวนี่แหละ บ่ขอหยังหลายดอก มีอันดาก็ได้พญายตะเวน
แม่นหยังน้อบัดนี้
แล้วรอคิว3คันอยู่แล้วครับ
โอ้รอคิวนานเลยนะครับหัวหน้า
ครับ
แมคโครสองตัวแต่ต้องรอคิว <chuckles>
รอคิวเข้าท่า
โอ้ <chuckles>
เดี๋ยวผมลองกัน
ต้อง โอ้ยไอ้แมคโครคันนี้มันสั้นสั่นนะครับหัวหน้า
ทำไมครับผม
ไอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แคท หัวหน้าลองขับแคทก็ได้นะครับผมนี่ผมเสร็จแล้ว ตัวลูกผม
อ้าวรถทำไมไม่วิ่งอ่ะอ๋อ อู้ตีลังกาอุ้ย ตาย โอ้โห
เมื่อกี้รถหัวหน้าโชว์อะไรนะครับ
ตีลังกาครับผม
โอ้ยไม่โกโชว์ตีลังกา
อืม
เดี๋ยวผมไปทาง
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหแบกเต็มลำนะครับมีใครแบกยัง
โอ้ยผมขับได้แล้วผมขับฮิตาชิได้แล้วมาโหลดบอยา
นินจาคันนี้ได้ไหม โอ้เจ๋วนู่นรถรอสี่พ่วงนะครับทุกคน
นะครับ 2 เมตร
ถอยมาเลยครับผม
เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปดำก่อนนะครับเดี๋ยวมาเป็นโชเฟอร์ขับ
ได้โอ้ยพอขั้นนี้เอง
ให้นะ
ว่าอยู่คือหนาสะเทือนมาโหลดมาหัน มาแม่ถอยแม่โซเฟอร์พญายท่องศูนย์ ไอจอดรถจักโบก่อนจัดมาแล้วพี่คงไม่นานจะผ่านพ้นไปนะครับมา
ได้ครับ
จักโบ สาวๆถาขึ้นรถบัสอยู่ได้หรือพี่บ้าแม่นบ่สาวๆนักศึกษาหั่นนะ ไว้ทิมพวกนั้นบ่มีเวียก
อืมคือว่าแนวนั้น บ่แม่นดอก
สั่ง
บ่แม่นดอกเมียเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าก็เลยเว้าแบบนี้
ผมใช้จอยขับเลยนะเนี่ยแมคโครนะ ขับง่ายนะครับ
โอ้ ใช่ใช่ครับง่ายครับง่ายครับ
แบบไม่ต้องใช้พวงมาลัยนะขับเหมือนแมคโครจริงเลยดีแบบที่แดง แมคโครจริงเขาก็ใช้เท้านะ แต่ control เอา control ซ้ายหันซ้ายหันขวา
ใช่
ยาวไปยาว ถอย
อือยาว
<laughs>
รถไฟเจ้านี่
แม่น
พ่อครับพ่อ
รถเจ้าล่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าว
บ่แม่นบ่แม่น
อู้ตายเอ้ามันคือจุงหล่อแล้วคนน่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มือไม่ฮัดครับอีกแล้วผม
หัวหน้าครับ ผม
ยา
ไปแล้วเด้อ <chuckles> ออกแล้วออกแล้ว
ยา
ฮะ
ออกแล้ว
อย่าอย่า
ออกแล้ว
อย่าอย่าอย่า
ยายา
อย่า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  <laughs>
โอ้พญาต้องถือ
<chuckles>
เอ้าไม่มีใครบอกครับเอ้าไปไหนอะ
ไปครับ ไปแล้วพญาต้องถือ
ไปนอน
โอ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
้
โอ้ผมก็พัฒนาเพื่อกัน
อือหืออีกแล้วอ่ะอีกแล้วหนีกันอีกแล้ว
อาบแล้ว
โอ้ย
หมอหน้า
ต้องตังอันมันเร็วที
ตาเหลือกแล้ว
โอ้ยมีดหมอยังบ่มีดหมอเสือบเอาเทื่อหนึ่ง
<chuckles> ไปแล้วเด้อฝันดี
ดีเขาหรือจังไดบ่ว่า
ครับผมสวัสดีครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับพ่อนานตะเวนนะครับผมบูยา
ครับผม บ๊ายบาย
มายา
บ๊ายบาย
มานอนบนข่อยบ่บัดนอนบนข่อยแหน่พอมีแฮง
แม่น แม่นแม่นแม่น
เขาสิบ่ตายเหลือกใส่บ่ เดี๋ยวพี่น้องอู้เต้นมา
โอ้นี่แบบถอยอ่อนเข้าซอง มาผิดทางที่ได้ นี่เขาโอ้โห ปิ้ว ขออนุญาตกด ESC ครับหัวหน้า
จัดเลยครับ
อ่า ไปได้
กดดีซี
ครับ นะ
สวัสดีทุกคนนะครับโอ้ยหาถุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ อู้5 ทุ่มไวนะครับหัวหน้า
ใช่ครับไวไว โอเคเต็มไป
อู้ดูแล้วเขา เขายาวๆโอ้โห เร่งมาก90,000ครับหัวหน้าขึ้นเขา
เอาเรื่อง
ดีนะวิ่งลงเยอะนะครับเขาลงเขา
ฮิตาชินี่ตัก ใครกับแคทใครเยอะนะครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ฮิตาชิ5,800ใช่ไหม ไม่อุ้ยต้อง6,000ขึ้น6,500แน่เลย บุ้งกีมันนะครับผม
โอ้ใช่ใช่
ประมาณ4,500ได้
แคทเลยครับ
ครับ
โอ้ยแสดงว่าฮิตาชิชนะ
เร็วกว่าเอ้ยตักได้เยอะกว่า
7,000ดู7,500เป็นตัวนั้นผมนึกว่า6,500รอไป7,500แล้ว เดี๋ยวผมตั้ง control ผิดด้วยนะทุกคนนะ จริงๆมันต้อง มีทางหนึ่งผมตั้ง ลูกพี่เจ้าครับแมคโครบ่คือเจ้าต้องขับฟอร์ดบูฮู ตีหน้าบ่พี่น้อง ผมขับแมคโครบ่ค่อยเก่งเลย
<laughs>
เดี๋ยวผมต้องตั้ง control ใหม่ต้องเดี๋ยวให้เศร้าเล่นไปละจังสิไปตั้งใหม่ครับ ตอนนี้ก็เล่นๆไปก่อนพี่น้อง สลับตั้งสลับกันดู โอเคเต็มแล้วนะครับผม
ไปรับงานครับเนี่ยทางมาลำบากจังครับ
นับติ๊ก
<chuckles> รถใหญ่มาด้วย
เอาละ
เอาหรือเปล่าครับ
<chuckles>
เห็นไหมครับนะ เดี๋ยวผมมันจะเข้าโฮมละ
ฮะ
ได้พี่บอย
อะไรนะครับผม
เอาพี่บอยเอารถพี่ไปเข้าร่ม
โอ้
หัวหน้า
โห
บ่ได้บอกนะ
ไอ้เพิ่นถอดพ่วงไว้หรือจังได
แม่นครับถอดพ่วงไว้
โอ้มันค้ำตีเหรอครับตีดาบที่จักบาท
นี่โอ้โฟร์แมนอยู่นี่คนหนึ่งนะครับโฟร์แมน
ตีได้บ่ เอออู้ไม่ถูก ขอบคุณครับ
ไปครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน
โอ้ยหนักเนาะคันนี้
ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับพี่บอยหัวหน้า
อะไรครับผม
ได้ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไปแล้วบ่ครับ
ไปแล้วครับ
<chuckles>
อู้ถอยครับพี่น้องหนักแห้ง โอ้โหไปไม่ได้ครับผม
โอ้หัวหน้าได้กี่คลิปแล้วครับผม
นี่คลิปที่สองครับ
โอ้แจ๋วครับก็ยังดี
อู้ถอยไปไหนพี่น้อง ที่ไหนมันลึกกึกกึ๋ยเอาบ่วะ ต้องมันลึกกึกกึ๋ยแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยมันลึกกึกกึ๋ยไม่ได้นี่ใช่ไหมหัวหน้าไม่ได้มาใช่
มาลึกกึกขืยเอามาครับหัวหน้า
ทำไมมันดึงไม่ได้ครับ
โอ้ ผมไปกดอะไรมันไม่รู้ครับมันหายไปเลยครับหัวหน้าแต่ผมติ๊กมาแล้ว
อ๋อ โอ้รถออกจากหน้างานไม่ได้ เป็นบอดี้เบรกได้หรอครับ
โอ้โอ้เบรกมือครับ
เดี๋ยวผมเซตเกียร์ก่อนพี่น้อง โอ้ตาสเตียน
ดำดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ
โอ้ออกจากบ่อบ่ได้ ถอยก่อนถอยก่อนพี่น้องชนะ ถอยกับบ่ได้ โอ้โห มันลึกกึ๋ยไปเลย หัวหน้ามาหรือยัง
กำลังไปครับหัวหน้า
โอ้โห
<chuckles> สุดสุดจริงครับ
ออกบ่ได้ออกบ่ได้ออกบ่ได้ ออกได้แล้ว โอ้ยเกือบออกจากบ่อบ่ได้เว้ย โอเคครับผม
อ๋อหัวหน้ามาแล้วใช่ไหมครับ
หัวหน้ามาถึงยังจะรอก็ได้นะครับหัวหน้าอีกเที่ยวหนึ่งไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่หัวหน้าเลยครับผม แล้วผมเล่นเล่นเรื่อยๆก็ได้ครับหัวหน้า
ไปได้ลูกพี่ไปสนะ งั้นเราวิ่งสวนหัวหน้าไปเลยครับผม
อาแจ๋วครับหัวหน้าแจ๋ว หัวหน้ายังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ
ไล่อยู่ครับ
โอ้แจ๋วครับ
ไล่ทั้งไล่ทั้งอัดคลิปเลยครับตอนนี้
โอ้
เล่นอะไรอัดอย่างเดียวไม่มีสคริปต์มา
<chuckles>
เปิดเครื่องผู้อัดเลยครับผมมา
ใช่
พอได้ลงอู้เบรกไปดู
หัวหน้า ลงวันละคลิปใช่ไหมครับ
เบรกไปดูเบรกไปดูพี่น้อง เบรกไปดู ผมลงวันละคลิปครับผมแต่วันหนึ่งก็อัดได้2คลิปใช่ไหมแล้วก็ลงเป็นวันอื่นไปข้ามวันไปเลย
โอ้โฮ <chuckles> ครับผม
stream วันหนึ่งลงคลิป วันที่1ที่2เนี่ย
โอ้แจ๋วครับ แจ๋วเลยเนี่ยโอ้หัวหน้ามาแล้วครับผมต้องหลบให้ก่อน
12 ล้อดิคันนั้นนะ ลั่นมาก
โอ้เอาเรื่องครับเอาเรื่องโอ้หัวหน้าลากสองคันด้วย
โอเค
เออลูกมันใช่ไหมครับหัวหน้า
ลูกมันเองครับผม
โอ้โฮ โอ้น่าเล่นมากครับรถอย่างหัวหน้า
เอ๊ะหัวหน้าตะวันพาผมไปตรงไหนวะเลี้ยวซ้ายตรงนี้แน่เลยถ้าจำไม่ผิด
อาใช่ใช่ครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็
เรียบหมู่บ้านไปครับเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับหัวหน้า
ไปสต็อกซ้ายทุกคน ลงน้ำเฮือนให้แน่เลยพี่โอ้ย ลงหนาเฮือนให้แน่เลยพี่2รถได้หนาเฮือนได้ บ้านได้ล่ะพี่น้อง เด็กบ่อยากอยู่เด้นี่พี่น้องรถคันนี้ อู้เกือบเสาไฟขาด ฮะ สตรีมอยู่ ถึงหน้างานแล้วครับผม
บิดครับบิด
อุ้ย ถอยออนครับพี่น้อง อู้ ได้อยู่ซ้ำนี่ละลง ลงเลยไหนครับ เมียเอินแล้วหรือพี่ <laughs> เมียผมเอินแล้วครับผม
<chuckles>
โอเคครับ
พรุ่งนี้หัวหน้ามาเล่นต่อไหมครับผม
เล่นอะไรดีครับพรุ่งนี้
ถ้าหัวหน้าเล่นอะไรผมจะได้ทำไว้รอครับเผื่อเล่นเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผม
เอาวิ่งรถไกลๆก็ดีเหมือนกันนะครับหัวหน้า
ครับผม
แต่ถ้าเขาก็
ตาหนาอ้วนเนาะหวัดดีทุกคนเด้อพี่น้องหวัดดีอู้คือเป็นเขาคือเป็นอ่อยไปละบัด บักบ่ โอเคทุกคนนะครับทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับพอกันคลิปหน้านะครับผม โอเคพี่น้องทางเพจเท่ากะเดี๋ยวอ้ายกะสิขออนุญาต ลงแล้วด้วยครับผมลง stream แล้วนะครับผมขอพูดหลายๆมื้อนี้แล้วมื้ออื่นพอกันไหมครับผมมื้อนี้พอกัน ซ้ำ50 58นาทีเนาะ พอครับเอ๊ะเล่นอีกจักตา ถ้าอีกก็ได้
นะครับผมขับแมคโครให้ครับหัวหน้า
ไปครับไปเดี๋ยวไปอีกก็ได้
<chuckles> เออต้องเล่นกี่นาทีนะครับหัวหน้า
ได้เรื่อยๆครับแต่ผมว่าจะเอาสักชั่วโมง
อ๋อครับผม
ภายในมันเป็นจังไดสิขับง่ายปะ โอ้ภายในขับง่ายอยู่
<chuckles>
หัวหน้าบอยไหมครับเริ่มทุกแล้วเหรอครับ
ขับครับหัวหน้า
อ๋อ
ผมเอารถตะวันครับ
คือกล้าป่ะครับ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
ภายในครับถ้างั้นเราขับภายในเลย ง่ายครับขับภายในถ้าเล่นเกมขับจอยพวงมาลัย ขับภายในง่ายนะผม แต่ถ้าเล่นเป็นขับภายนอกแบบเลี้ยวไม่เข้าโค้งเลยลวงตลอด
โอ้ โอ้ขับภายในนะครับหัวหน้า
ขับภายในง่ายดีครับ
โอ
เหมือนอีเทสอะมันเล่นง่ายถ้าขับภายในนะ
้
พอเล่นภายนอกเนี่ยผมเลี้ยวไม่ค่อยเป็นครับเลี้ยว
โอ้ โอ้โอ้ดีดีเลยครับหัวหน้า
ยากๆยังไงไม่รู้ นี่ขับภายในอย่างลื่น
ผมรอหัวหน้าอยู่นะครับอยู่ที่บ่อนะค้รับ
ได ครับผมได้ครับบ่อซ้ายเช่นเดิมเนาะหัวหน้า
ใช่ใช่ครับ
กำลังขึ้นไปครับผม เอ๊ะทางไหน ต้องเลี้ยวนี่แน่เลย หลงทางเฉยครับผม
<chuckles> ใช่ใช่ครับขึ้นตรงนั้นเลยครับหัวหน้าแจ๋วครับ
ไปครับทุกคน
อาโค้งขวา
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีทุกคนครับผม
ตะได้เข้ามาดูหัวหน้าไหมครับ
ไม่เห็นตาเลยนะครับ
โอ้
มาวันไหนไม่รู้คนนะ
น่าจะ พรุ่งนี้ครับหัวหน้า
เอากลับบ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า แจ๋วเลยครับ มีรถใหม่ๆเล่นอีก <chuckles>
ช่างมาแล้ว
<chuckles> โอ้โฮงานเนียนดีนะครับคันนี้
โอ้ตั้งลำไกลนะครับผม
อ้าวผมกด EC ครับหัวหน้ามือไปเพิดกด
ไปครับผมไปถอยไปครับ
<chuckles> อ้าวเป็นไรอีกอะครับหัวหน้า
ไม่รู้ครับมันหยุดอีกแล้ว
โอ้มันค้างครับหัวหน้า ผมแค่กด
หัวหน้าก็เป็นใช่ไหม
เป็นครับหัวหน้า
อู้แต่
โอ้หายแล้วครับผม
หายแล้วครับผมหายแล้วครับ พร้อมไหมหัวหน้า
พอครับผม
โอเค เดี๋ยวผมไปเอาเจ้าแคทครับผมครับเจ้าแคทครับ
อาแจ๋วครับหัวหน้า
จำกันได้บ่ หัวหน้า ปากกาสีดเอ้ยหวัดดีหัวหน้าปากกาสีดจำได้จำได้ เอาผมว่าจะหัวหน้าถึงแม่ไหม
ถึงครับผม
โอเค
ถึงทั้งคู่เลยนะครับหัวหน้า
ถึงทั้งคู่นะแต่ผมคัน แคทนี้ไม่น่าถึงเนี่ย
พอถึงครับ
ผมถึงแต่ลูกครับ แต่แคทขุดดีนะหัวหน้า
โอ้โฮขุดดีมากครับหัวหน้า
มันจมไปเลยอ่ะบุ้งกีมันอ่ะ แต่มันเบาเดิง
ใช่ใช่ครับผม อาต้องแบบ ให้หนักสักหน่อยหนึ่งนะครับหัวหน้า
ใช่ เอ้าผมนึกว่าหัวหน้าเอาคันนี้ไปทำหนักนะ
ดี อีคันนี้ครับหัวหน้า แล้วคันใหม่ตีนมันจมครับหัวหน้าจมเยอะเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่ครับหัวหน้า <chuckles>
อ๋อหมายถึงมันหนักตีนแท็กมันจมมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหัวหน้ามันสมจริงมากเลยรถคันเขาเหมือนเขาเขียนโค้ดมาเวลาเราเคาะบุ้งกี่ครับตูดก็แบบ มันเหมือนหนักบุ้งกี่ด้วยครับหัวหน้า
ครับนี่ก็หนักเลย
อาใช่ใช่ครับ
ตักเยอะหนักเลยนะทุกคนนะคันนี้
อาใช่ครับหัวหน้าตูดกระดกเลยนะครับ
เอาเรื่องครับ อู้ไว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 
<laughs>
ผมตั้งไวด้วยมั้งคันนี้ตอนแรกตอนหัดขับมันช้าครับคันนี้
โอ้ครับผม
พอหนาจะนอนย่างจะนอนแล้วครับผมหนาอีกเที่ยวหนึ่งครับอีกคนละเที่ยวกับพ่อหน้าบอยก็น่าจะไปแล้ว แต่ชอบบุ้งกี่ครับมันจมไปเลย มันไม่สั่นเนาะ
ถ้าไม่ให้จมก็กด X ได้ครับหัวหน้า
หัวหน้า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนเอ้ย
<laughs>
สิงดิสิงดิสิงทรายลงไปสิโอเค โอ้ขนาดรถมันเบาครับทุกคน ตัวรถเบาแต่บุ้งกีใหญ่
ใช่ครับ
หนักบุ้งหนักเลยครับหนักเลย อ๋อถ้าไม่ให้จมกด X ใช่ไหมครับอุ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าสมจริงดีครับ
ใช่ใช่
มันตอนหน้าขุดไม้อ่ะสมจริงดีนะตอนไม้สับอ่ะผมว่าเอ้ยรถคันนี้ทำไมขุดจมลงไปเลย
อ๋อ
อ๋อกด X ใช่ไหมผมไม่ได้เคย
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ มันดีผมว่ามันดีเลยครับถ้าแบบว่ากด
ดีเลย
X ก็คือแบบขุดอะไรมันจมลงไปหมดนะครับหัวหน้าแต่ถ้าสมมุติว่าลงเทรลเลอร์หรือขึ้นเทรลเลอร์หรือจะ มันบิดเอวได้ด้วยนะครับหัวหน้าคันเนี้ย บิดเอวก็คือแบบว่าเอางวงแตะที่พื้นแล้วก็หมุนเอวอะครับหัวหน้า
ใส่เอวเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับหัวหน้าแบบมันเหมือนแบบ track มันจะไปแบบบิดเอวอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อครับ สวัสดีธีรวัฒน์สวัสดีครับพี่หยองสุดหล่อสวัสดีครับ ไงเพจครับผมตามนี้เดี๋ยวต่อ
โอ้น่าจะเต็มครับหัวหน้าผมว่า โอ้โห เต็มไวมากครับ
สองคน
นี่ 2K ครับ 2K
ถ่ายรูปก่อนครับผม โอเค ไปทุกคนที่เดิมครับกับหัวหน้าบอยเรา
เดี๋ยวผมเช็คปั๊มก่อนครับ
โอเคครับผมหัวหน้า
<chuckles> <chuckles>
โอ้โหเบิ้ลตัดครับคันนั้นยังโหด ไปครับไปหัวหน้าไปก่อนไปก่อน
เอาผมตามหัวหน้าครับ
ได้ครับผม
อาแจ๋วเลยครับหัวหน้า
ขับภายในนะทุกคนขับง่ายดี
โอ้โฮ รถแรงมากครับตามหัวหน้าแบบแป๊บเดียวอะ
รถทานตะวันนะ
ปื๊ดดึงเข้า ใช่ใช่ครับ
พุ่งนะคันนั้นน่ะ
อาใช่ครับผม
รถคันนี้เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
<chuckles>
เนี่ยไหลไปเลยแล้วเนี่ย หัวมซะน้อพี่น้องครับ
<chuckles>
โอ้ตายไปครับเข้าโค้งครับผมเข้าโค้งครับไป
<chuckles> โอ้โฮ เข้าโค้งอย่างไว
แน่นอนแถบลูกพี่คันนี้เว้ยแน่นอนแห้งคันนี้ เป็นแล้วเขาโค้งยังสวยนะครับผม ภายในก็งามอยู่ครับคันนี้ เออนั่นข้าจะเบาที่เราบูเขาโค้งยังงามขึ้นเกือบประทันพี่น้อง นาบอยกำลังตามเรามา น่าจะซิ่งมาเลยครับพ่อหน้าบอย
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ซิ่ง ซิ่งมากเลยครับหัวหน้า แต่หัวหน้าซิ่งกว่าผม <chuckles>
หมุนพวงมาลัยมั่นแห้งครับผมโค้งแบบนี้
<chuckles>
อย่างกับคุมพวงมาลัยอย่างโอ้ยมันขาดผิว
โอ้โฮ หัวหน้าไปเซียนมากครับ
ขับภายในครับพ่อหน้าได้ดีเลย
โอ้โฮ
ถ้าขับภายนอกนี่จะอีก
ขับง่ายด้วยนะครับ
ใช่ครับถ้าขับภายนอกนี่จะอีกแบบหนึ่งนะ
ง่าย โอ้ ง่าย ง่ายกว่าข้างนอกอีกเหรอครับหัวหน้า
ใช่ครับผมถนัดน่าจะมาเล่นจากเทสครับแล้วมันมาขับภายนอกไม่เป็น
โอ้โฮ ครับผม
มันกะยังไงผมกะไม่ถูกเลยขับภายนอกกะโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ แจ๋วครับหัวหน้า
พอขับภายในมันกะถูกเลย
โอ้โฮ
ยกเว้นรถแรงจริง <laughs> ผมก็ลวงคือกัน
<chuckles>
บ่เจอกันด้นคือเก่านะครับพ่อหนาจริงคือเก่าครับคือเก่าหนวดยาวผมเริ่มย้องคือเก่านะครับผม เอาถอยผิดบ่ ถอยผิดเด้นี่แอลอ่อนโผดพี่น้อง
<chuckles>
ลืมสูตรอะไรสงสัยบ่ได้ครับส่วนบ่
<chuckles>
เห็นบ่ล่ะ อหย่างวะพี่น้องเดี๋ยวมาอหย่างสงสัยวะ นี่โอเค ต้องแบบนี้แล้วพี่น้อง ขอมุมนี้เลยครับผม เฮ้ ใช่ละ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านเด้อ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวไลฟ์สดกะพอแค่นี้นะครับ คลิปหน้าห้องพอกันไหมครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเลยได้กับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม กดผิด แล้วช่อง 1994ครับหัวหน้าบอยด้วยครับผม
โอ้ขอบคุณ ครับ
BB Gamer No 2 ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ทางเพจหัวหน้าบอยก็มีนะ BB Gamer No 2
อาใช่ๆ แต่อันนั้นเป็นจะเป็นแจกรถแจกของครับ
เอ้า เพจจะเป็นแจกแบบแจกอะไรว่ากันไปครับผม
อา ใช่ครับผม
ไปติดตามกันได้ครับ
นี่ครับเราจอดรถบนสะพานเลยครับปึ๊บปิดคลิป
เดี๋ยวครับผมหัวหน้า
แต่ผมปิดนานแล้วนะเพราะผมมันเต็ม
โอเคทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับนอนหลับฝันดีนะครับผมไปแล้ว